ตอนนี้เรามีแฟรนไชส์สุเหร่านี่นะฮะ 4,000 แห่ง
ครับ
แสดงว่าสุนนะท่านนบีตอนนี้มี
ครับ
4,000 แห่ง
ครับ
ว่าสุเหร่าไหนเนี่ยใช้สูตรนบีหรือไม่ใช้สูตรนบีอันนั้นไปว่ากันอีกที
ครับ
ว่าจริงครับ
ครับ
<laughs> แต่วันนี้เนี่ย
ไม่อย่าไปก้าวล่วงตรงนั้นยุ่งอีก
แต่วันนี้เรามีสุนนะเนี่ย
ครับครับ ครับ
ครับ
แฟรนไชส์ 4,000 แห่ง เราจะทำยังไงให้
ขยายได้
ครับ
มาตรฐานเหล่านี้เนี่ย 4,000 แห่งของพี่น้องมุสลิมเนี่ย
สร้างจุดแข็งให้เกิดขึ้น
จุดแข็งอย่างไรอันนี้ก็ฝากทาง
ครับ ครับ
ไฟรถเนี่ยนะฮะ
ครับ
ได้บอกก็ว่า
ครับ
วันนี้เรามีสุเหร่าเนี่ย 4,000 แห่ง
ครับ
แต่ทำไมสุเหร่าแต่ละสุเหร่าไม่เข้มแข็งอันนี้ต้องน่าคิดนะ
ต้องใช่ครับ
ครับ
คิดได้ครับคิดได้ครับ
ครับ
คือ เราจะทำให้ทั้ง 4,000 แห่ง 4,000 แห่งเนี่ยแข็งเนี่ยหรือมาหาเราเนี่ยเราต้องมีอะไรไปให้เขาก่อน
ครับ ครับ
มีอะไรดีที่เขาบอกอ๋อให้อยากดู
อืม
น่าสน
ครับ
อะไรที่เรามีดีอ่ะ
ครับ
เราไปเสนอเขาได้ไหมถ้าเราเสนอของดีให้เขาเนี่ยเอาหมดครับ
ครับ ครับ อืม
4,000 แผ่ 4,000 เป็นของเราหมด
ครับ
เราจะมีอะไรเดี๋ยวค่อยคุยกันครับ
ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับช่วงท้ายตรงนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับแล้วก็ขอขอบคุณTMTV มูลนิธิฮัมซาโรงเรียนศาสนาอุปถัมภ์คงเคสและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการวันนี้คุณสามารถ บุญธราทิพย์คุณอันวัฒน์มิตรอารีและผมไฟโรจน์จุเป็นสุขลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้สัปดาห์หน้าอย่าลืมจะพลาดนะครับเวลาเดียวกันนี้ TMTV กับรายการทำมาหากินครับวันนี้ลาไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะ
อัสสลามุอะลัยกุม
วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
บะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
All you have to do to have Allah remember you is just remember Allah Jalla Jalaluhu.